ตอนที่ สามสิบ ประกาศสอบชูนิน เริ่มต้นตอน การฝึกฝนและภารกิจประจำวัน เรื่องเริ่มต้นด้วยฉากที่ทีม เจ็ด นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระกำลังทำงานร่วมกันในภารกิจเล็กๆ เช่นทำความสะอาดคลองหรือช่วยชาวบ้าน นารูโตะแสดงความไม่พอใจเพราะเขาอยากทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เขาพูดว่า พวกเรามาถึงขีดจำกัดของภารกิจระดับ D rank แล้ว คาคาชิพยายามอธิบายว่าการเรียนรู้จากภารกิจเล็กๆ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาทักษะ คาคาชิประกาศข่าวสำคัญ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจคาคาชิเรียกทีมเจ็ดมาพบเพื่อแจ้งข่าวสำคัญ เขาบอกว่าพวกเธอทั้งสามคนจะได้รับการเสนอชื่อเข้าร่วมการสอบชูนิน ชูนิน Exam การสอบชูนินเป็นการทดสอบที่จะประเมินว่านินจาเกนิน เจนิน มีความสามารถเพียงพอที่จะเลื่อนขั้นเป็นชูนิน ชูนิน หรือไม่ ปฏิกิริยาของแต่ละคน หนึ่ง นารูโตะ นารูโตะดีใจมากและกระโดดโลดเต้นทันทีเขาพูดว่า เย้ ฉันจะได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว นารูโตะมองว่าการสอบชูนินเป็นโอกาสที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน สอง ซาสึเกะ ซาสึเกะแสดงออกถึงความมั่นใจและสงบเขายิ้มเล็กน้อยและพูดว่า นี่คือโอกาสที่เราจะได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ซาสึเกะมองว่าการสอบชูนินเป็นเวทีที่เขาจะได้ทดสอบศักยภาพของตัวเอง สาม ซาคุระ ซาคุระดูประหม่าและกังวลเธอถามคาคาชิว่า เราพร้อมสำหรับการสอบนี้แล้วจริงๆหรือ ซาคุระกลัวว่าเธออาจทำให้ทีมเสียหายเพราะเธอยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ คำแนะนำจากคาคาชิ คาคาชิเตือนพวกเขาว่าการสอบชูนินไม่ใช่แค่การทดสอบทักษะนินจาแต่ยังรวมถึงการทำงานเป็นทีม การวางแผน และความอดทน เขาพูดว่าพวกเธอจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากและบางครั้งอาจต้องตัดสินใจที่เจ็บปวด คาคาชิย้ำว่าหากพวกเขาไม่พร้อมก็สามารถถอนตัวได้โดยไม่ต้องอาย ฉากจบตอน ความตื่นเต้นและการเตรียมตัว นารูโตะพูดกับเพื่อนๆว่า พวกเราจะต้องผ่านการสอบนี้ให้ได้ ซาสึเกะพยักหน้าและบอกว่า เราจะต้องเอาชนะทุกคนที่มาขวางทาง ซาคุระแม้จะกังวลแต่เธอก็ตั้งใจจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เป็นภาระของทีม ตอนจบลงด้วยฉากที่ทีมเจ็ดเดินกลับบ้านพร้อมกับความตั้งใจที่จะเตรียมตัวสำหรับการสอบชูนิน สรุปประเด็นสำคัญของตอนที่ สามสิบ หนึ่ง การประกาศสอบชูนิน คาคาชิเสนอชื่อทีมเจ็ดเข้าร่วมการสอบชูนิน สอง ปฏิกิริยาของตัวละคร นารูโตะตื่นเต้นและมั่นใจ ซาสึเกะสงบและมุ่งมั่น ซาคุระกังวลแต่ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด สาม คำแนะนำของคาคาชิ การสอบชูนินไม่ใช่แค่การทดสอบทักษะแต่ยังรวมถึงจิตใจและความสามารถในการทำงานเป็นทีม ได้เลย นี่คือการสปอยตอนที่ สามสิบเอ็ด ของ นารูโตะ ในรูปแบบละเอียดทีละเหตุการณ์เพื่อให้คุณเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ สามสิบเอ็ด การพบกับทีมหมู่บ้านทราย เริ่มต้นตอน การเตรียมตัวเข้าสู่การสอบชูนิน เรื่องเริ่มต้นด้วยฉากที่นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระกำลังเดินทางไปยังอาคารฮอกาเงะ โฮคเกบิลดิ้ง เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมการสอบชูนิน นารูโตะพูดอย่างตื่นเต้นว่า พวกเราจะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราแข็งแกร่งแค่ไหน ซาคุระพยายามสงบสติอารมณ์ของนารูโตะโดยบอกว่า เราควรระวังตัวไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรในนั้น การพบกับทีมหมู่บ้านนาธาน ซูเนโกคุ เมื่อมาถึงอาคารฮอกาเงะทีมเจ็ดเจอทีมนินจาจากหมู่บ้านทราย ซูเนโกคุ ทีมนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง กาอาระ กอระเซานินจาหนุ่มที่ดูเย็นชาและมีออร่าที่น่ากลัว สอง เทมาริ เทมาริเซาพี่สาวของกาอาระผู้ใช้พัดเหล็กขนาดใหญ่เป็นอาวุธ สาม คังคุโร่ แคนคุโรเซาพี่ชายคนโตที่เชี่ยวชาญในการควบคุมหุ่นเชิด นารูโตะสังเกตเห็นว่ากาอาระดูแปลกแยกและมีบรรยากาศที่กดดันเขาถามออกมาว่าทำไมหมอนั่นถึงดูน่ากลัวจัง ซาสึเกะมองกาอาระด้วยความสนใจโดยเฉพาะเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวกาอาระ การเผชิญหน้าครั้งแรก นารูโตะพยายามเข้าไปทักทายทีมหมู่บ้านทรายแต่กาอาระไม่ตอบสนองใดๆเขาเพียงแค่มองนารูโตะด้วยสายตาที่เย็นชา เทมาริและคังคุโร่แนะนำตัวเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ดูไม่ค่อยสนใจทีมเจ็ด กาอาระพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจ ข้าไม่สนใจใครทั้งนั้น ข้าแค่อยากฆ่าใครสักคนในสนามสอบนี้ คำพูดนี้ทำให้นารูโตะและซาสึเกะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับกาอาระ การพบกับทีมหมู่บ้านโอโตะโอทกะคุ นอกจากทีมหมู่บ้านทรายแล้วทีมเจ็ดยังเจอกับทีมนินจาจากหมู่บ้านเสียงโอทกะคุ ทีมนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ซึโดมะ ซคุเซานินจาหนุ่มที่ใช้แขนของเขาปล่อยคลื่นเสียงโจมตี สอง คิน คินเซานินจาหญิงที่เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธประเภทตะขอและโซ่ สาม โดสะ โดซุเซาหัวหน้าทีมที่สวมหน้ากากโลหะและใช้คลื่นเสียงเป็นอาวุธหลัก ทีมหมู่บ้านเสียงดูมั่นใจและดูถูกทีมเจ็ดโดยเฉพาะนารูโตะพวกเขาพูดว่าพวกแกคงไม่รอดจากการสอบนี้หรอก นารูโตะโกรธมากและพยายามจะต่อปากต่อคำแต่ซาสึเกะหยุดเขาไว้ การลงทะเบียนและการเข้าสู่อาคาร คาคาชิปรากฏตัวและแนะนำให้ทีมเจ็ดเข้าไปลงทะเบียนในอาคารฮอกาเงะ ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปนารูโตะยังคงรู้สึกไม่พอใจกับท่าทีของทีมหมู่บ้านเสียงและหมู่บ้านทราย ซาสึเกะพูดกับนารูโตะว่า พวกเราจะต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ในสนามสอบ ฉากจบตอน การทดสอบเริ่มต้น ทีมเจ็ดเข้าสู่อาคารฮอกาเงะและพบกับห้องสอบที่เต็มไปด้วยนินจาจากหมู่บ้านต่างๆ นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระรู้สึกถึงแรงกดดันจากจำนวนผู้เข้าสอบที่ดูแข็งแกร่งทั้งหมด ตอนจบลงด้วยฉากที่นารูโตะยิ้มอย่างมั่นใจและพูดว่า พวกเราจะต้องผ่านการทดสอบนี้ให้ได้ สรุปประเด็นสำคัญของตอนที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง การพบกับทีมหมู่บ้านทราย กาอาระดูน่ากลัวและมีบรรยากาศที่แปลกแยก เทมาริและคังคุโร่ดูมั่นใจและแข็งแกร่ง สอง การพบกับทีมหมู่บ้านเสียง ซึโดมะ คิน และโดสดุกทีมเจ็ดและแสดงออกถึงความมั่นใจ สาม การเตรียมตัวเข้าสู่สนามสอบ นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระรู้สึกถึงแรงกดดันจากจำนวนผู้เข้าสอบที่แข็งแกร่ง ตอนที่ สามสิบสอง การทดสอบแรก ข้อสอบ เริ่มต้นตอน การลงทะเบียนและการพบกับผู้เข้าสอบ เรื่องเริ่มต้นในห้องสอบที่เต็มไปด้วยนินจาจากหมู่บ้านต่างๆ นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระเดินเข้ามาพร้อมกับความตั้งใจแน่วแน่ พวกเขาเจอกับเพื่อนร่วมชั้นจากโรงเรียนนินจาเช่นฮินาตะ ฮิโนเทะ ชิกามารุ เชคอมารุ อินุจิ อิโน และคนอื่นๆ การปรากฏตัวของอิบิกิ อิบิคิเมริโน อิบิกิ อิบิคิเมริโน หัวหน้าผู้คุมสอบปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับท่าทางที่เคร่งขรึมและน่ากลัว เขาประกาศว่านี่คือการทดสอบรอบแรกของชูนินเอ็กซาม พวกแกจะต้องตอบคำถามทั้งหมด สิบ ข้อหากใครทำผิดแม้แต่ข้อเดียวจะถูกตัดสิทธิ์ทันที กติกาของการทดสอบ อิบิกิอธิบายกติกาของการทดสอบ หนึ่ง ผู้เข้าสอบทุกคนจะต้องตอบคำถาม สิบ ข้อโดยใช้ไหวพริบและการวางแผน สอง หากใครโกงหรือถูกจับได้ว่าพยายามลอกคำตอบจะถูกตัดคะแนนทันที สาม หากทีมใดมีสมาชิกคนใดคนหนึ่งทำผิดก็จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งทีม นารูโตะตกใจมากเมื่อได้ยินกติกาเพราะเขาไม่ถนัดในการตอบคำถามที่ซับซ้อน ซาสึเกะพูดกับนารูโตะว่าเราต้องใช้ไหวพริบแทนที่จะพึ่งพาความรู้ การแจกข้อสอบ ข้อสอบถูกแจกให้ผู้เข้าสอบทุกคนนารูโตะดูกระดาษข้อสอบแล้วรู้สึกสิ้นหวังเพราะคำถามทั้งหมดดูยากเกินความสามารถของเขา ซาคุระกลับดูใจเย็นและเริ่มตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วเพราะเธอมีความรู้ทางทฤษฎีที่ดี ซาสึเกะใช้สายตาสังเกตพฤติกรรมของผู้เข้าสอบคนอื่นๆเพื่อหาวิธีแก้ไข การโกงในสนามสอบ ผู้เข้าสอบหลายคนพยายามโกงโดยใช้เทคนิคต่างๆเช่นการแปลงร่างเป็นคนอื่นการใช้สายตาพิเศษหรือการสื่อสารทางไกล คาบูโตะ คาบูโท นินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะที่แซงทำตัวเป็นผู้เข้าสอบพยายามช่วยเหลือนารูโตะและเพื่อนๆโดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เข้าสอบคนอื่นๆ นารูโตะพยายามใช้เทคนิค เงาลวงตา Shadow Clone Jutsu เพื่อหาคำตอบแต่ถูกจับได้และถูกตัดคะแนน คำแนะนำจากคาบูโตะ คาบูโตะบอกกับทีมเจ็ดว่า การทดสอบนี้ไม่ได้วัดความรู้ แต่วัดความสามารถในการรวบรวมข้อมูลโดยไม่ถูกจับได้ เขาแจกไพ่ข้อมูล Ninja Info Cards ที่แสดงรายละเอียดของผู้เข้าสอบคนอื่นๆ เช่นกาอาระ เทมาริ และคังคุโร่ ซาสึเกะสนใจข้อมูลของกาอาระเป็นพิเศษเพราะเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับกาอาระ ฉากจบตอน การทดสอบยังดำเนินต่อไป นารูโตะเริ่มเข้าใจว่าเขาต้องใช้ไหวพริบแทนที่จะพยายามตอบคำถามด้วยตัวเอง ซาคุระช่วยเหลือทีมโดยการตอบคำถามได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ซาสึเกะพยายามรวบรวมข้อมูลจากผู้เข้าสอบคนอื่นๆ โดยไม่ถูกจับได้ ตอนจบลงด้วยฉากที่อิบิกิยิ้มอย่างน่ากลัวและพูดว่า พวกแกจะต้องเจออะไรที่ยากกว่านี้ในข้อสุดท้าย สรุปประเด็นสำคัญของตอนที่ สามสิบสอง หนึ่ง การทดสอบแรก ผู้เข้าสอบต้องตอบคำถาม สิบ ข้อโดยใช้ไหวพริบและการวางแผน หากถูกจับได้ว่าโกงจะถูกตัดคะแนนหรือตัดสิทธิ์ทั้งทีม สอง บทบาทของคาบูโตะ คาบูโตะแจกข้อมูลเกี่ยวกับผู้เข้าสอบคนอื่นๆ และช่วยเหลือทีมเจ็ด สาม ปฏิกิริยาของตัวละคร นารูโตะพยายามใช้เทคนิคของตัวเองแต่ถูกจับได้ ซาคุระตอบคำถามได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ซาสึเกะสนใจข้อมูลของกาอาระและพยายามรวบรวมข้อมูลอย่างรอบคอบ หากคุณต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนถัดไป ตอนที่ สามสิบสาม โปรดแจ้งมาครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม ได้เลย นี่คือการสปอยตอนที่ สามสิบสามถึงสี่สิบ ของ นารูโตะ ในรูปแบบละเอียดทีละเหตุการณ์เพื่อให้คุณเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ สามสิบสาม คำถามข้อสุดท้าย เริ่มต้นตอน การรอคอยถามข้อสุดท้าย อิบิกิ อิบิคิเมริโน ประกาศว่า ถึงเวลาสำหรับคำถามข้อสุดท้าย เขาบอกว่าคำถามนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะผ่านการทดสอบรอบแรก กติกาคำถามข้อสุดท้าย อิบิกิอธิบายกติกา หนึ่ง หากเลือกตอบคำถามข้อสุดท้ายและตอบผิดจะถูกตัดสิทธิ์จากการสอบชูนินตลอดชีวิต สอง หากเลือกไม่ตอบคำถามสามารถถอนตัวจากสนามสอบได้โดยไม่ถูกตัดสิทธิ์ นารูโตะตกใจมากและพูดว่า นี่มันโหดร้ายเกินไป ทำไมถึงต้องเสี่ยงขนาดนี้ ซาสึเกะและซาคุระก็แสดงความกังวลแต่พวกเขายังคงพยายามสงบสติอารมณ์ ปฏิกิริยาของผู้เข้าสอบ ผู้เข้าสอบหลายคนเริ่มถอนตัวเพราะกลัวว่าจะตอบผิด นารูโตะโกรธและพูดออกมาว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ แม้ว่าฉันจะต้องเสี่ยงก็ตาม คำพูดนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เข้าสอบคนอื่นๆหลายคนตัดสินใจสู้ต่อ คำตอบของคำถามข้อสุดท้าย อิบิกิเผยคำตอบของคำถามข้อสุดท้าย คำถามนี้ไม่มีคำตอบที่แท้จริง มันเป็นการทดสอบจิตใจและความกล้าหาญของพวกแก เขาพูดว่า นินจาที่ดีต้องพร้อมเสี่ยงเพื่อภารกิจและต้องไม่ยอมแพ้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ฉากจบตอน การผ่านการทดสอบรอบแรก นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระผ่านการทดสอบรอบแรก อิบิกิย่องนารูโตะว่า เจ้าเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ดีมาก ตอนจบลงด้วยการปรากฏตัวของอันโกะแองโคมิเทราชี หัวหน้าผู้คุมสอบรอบสอง ตอนที่ สามสิบสี่ การปรากฏตัวของอันโกะ เริ่มต้นตอน การแนะนำอันโกะ อันโกะ แองโคมิเทราชี ปรากฏตัวพร้อมกับท่าทางที่มั่นใจและน่ากลัว เธอบอกว่า พวกแกจะต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบรอบสองในป่าแห่งความตาย Forest of Death การแจกใบสมัครและคำลับ อันโกะแจกใบสมัครให้ผู้เข้าสอบทุกคนและอธิบายว่าพวกเขาต้องรวบรวมคัมภีร์ลับสองฉบับ หนึ่ง Heaven Scroll คัมภีร์สวรรค์ สอง Earth Scroll คัมภีร์โลก ทีม เจ็ด ได้รับ Earth Scroll และต้องหา Heaven Scroll จากทีมอื่นๆ ฉากจบตอน การเตรียมตัวเข้าสู่ป่าแห่งความตาย นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระเตรียมตัวเข้าสู่ป่าแห่งความตาย ตอนจบลงด้วยฉากที่อันโกะเตือนว่า พวกแกจะต้องเอาชีวิตรอดจากศัตรูและอันตรายในป่า ได้เลย นี่คือการสปอยตอนที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ของ นารูโตะ ในรูปแบบละเอียดทีละเหตุการณ์เพื่อให้คุณเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ สามสิบหก การเผชิญหน้ากับโอโรจิมารุ เริ่มต้นตอน การสำรวจในป่า ทีม เจ็ด เริ่มสำรวจป่าแห่งความตายเพื่อหา Heaven Scroll นารูโตะพยายามแสดงความกล้าหาญแต่ซาคุระเตือนให้เขาสงบสติอารมณ์ การปรากฏตัวของโอโรจิมารุ โอโรจิมารุ โอโรชิมารุ ปรากฏตัวในร่างแปลงเป็นงูกำมะถัน กรัสนินเจอ เขาจับตาดูทีม เจ็ด และสนใจในตัวซาสึเกะเป็นพิเศษ การโจมตีของโอโรจิมารุ โอโรจิมารุโจมตีทีม เจ็ด โดยใช้เทคนิค หางงูกำมะถัน Snake Tail Technique ซาคุระพยายามปกป้องเพื่อนร่วมทีมแต่ถูกโจมตีจนหมดสติ คำสาปแห่งแมงมุม โอโรจิมารุใช้ คำสาปแห่งแมงมุม Curse of Heaven กัดคอซาสึเกะ ซาสึเกะหมดสติหลังจากได้รับคำสาป ฉากจบตอน การช่วยเหลือจากนารูโตะ นารูโตะพยายามต่อสู้กับโอโรจิมารุแต่ไม่สามารถเอาชนะได้ โอโรจิมารุถอนตัวหลังจากพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ตอนที่ สามสิบเจ็ด พลังใหม่ของซาสึเกะ เริ่มต้นตอน ซาสึเกะฟื้นคืนสติ ซาสึเกะฟื้นคืนสติและรู้สึกถึงพลังใหม่จากคำสาปแห่งแมงมุม เขารู้สึกว่าพลังนี้ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วของเขา การต่อสู้กับทีมโอโตะ ทีม เจ็ด เจอกับทีมโอโตะ ซาวินเลตที่กำลังตามหา Earth Scroll ซาสึเกะใช้พลังจากคำสาปเพื่อต่อสู้กับซึโดมะ เซคุ คิน คิน และโดสะ โดสุ ฉากจบตอน ชัยชนะของทีม เจ็ด ซาสึเกะสามารถเอาชนะทีมโอโตะได้สำเร็จ ทีม เจ็ด ได้รับ Heaven Scroll และเตรียมเดินทางต่อไปยังหอคอยกลางป่า ตอนที่ สามสิบแปด การรวมตัวของทีม เริ่มต้นตอน การฟื้นฟูสภาพร่างกาย นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระพยายามฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากการต่อสู้ ซาคุระดูแลซาสึเกะที่ยังคงรู้สึกถึงผลกระทบจากคำสาป การวางแผนสำหรับการทดสอบรอบถัดไป ทีม เจ็ด พูดคุยเกี่ยวกับวิธีการผ่านการทดสอบรอบสอง นารูโตะเสนอให้ใช้เงาลวงตาเพื่อล่อศัตรู ฉากจบตอน การเดินทางต่อไป ทีม เจ็ด เดินทางต่อไปยังหอคอยกลางป่าพร้อมกับ Earth Scroll และ Heaven Scroll ตอนที่ สามสิบเก้า การต่อสู้กับทีมโอโตะ เริ่มต้นตอน การเผชิญหน้าอีกครั้ง ทีม เจ็ด เจอกับทีมโอโตะอีกครั้งในป่า โดสะ โดซุต้องการแก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ถูกซาสึเกะเอาชนะ การต่อสู้ครั้งใหม่ นารูโตะและซาคุระช่วยซาสึเกะในการต่อสู้กับทีมโอโตะ นารูโตะใช้เงาลวงตาเพื่อล่อศัตรูขณะที่ซาคุระใช้ความฉลาดในการวางกลยุทธ์ ฉากจบตอน การชนะอีกครั้ง ทีม เจ็ด เอาชนะทีมโอโตะได้สำเร็จและยึด Earth Scroll ของพวกเขาไว้ ตอนจบลงด้วยการที่ทีม เจ็ด เดินทางต่อไปยังหอคอยกลางป่า ตอนที่ สี่สิบ การมาถึงหอคอยกลางป่า เริ่มต้นตอน การเดินทางสู่หอคอย ทีม เจ็ด เดินทางไปยังหอคอยกลางป่าพร้อมกับ Earth Scroll และ Heaven Scroll นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระรู้สึกโล่งใจที่ใกล้จะผ่านการทดสอบรอบสอง การเปิดคัมภีร์ลับ เมื่อมาถึงหอคอยทีม เจ็ด เปิด Earth Scroll และ Heaven Scroll พร้อมกัน คัมภีร์ปลดปล่อยคาถาที่เรียกคาคาชิออกมา คำแนะนำจากคาคาชิ คาคาชิชื่นชมทีม เจ็ด ที่สามารถผ่านการทดสอบรอบสองได้สำเร็จ เขาเตือนซาสึเกะเกี่ยวกับคำสาปแห่งแมงมุมและแนะนำให้ควบคุมพลังนี้ให้ดี ฉากจบตอน การเตรียมตัวสำหรับการทดสอบรอบสาม ทีม เจ็ด เตรียมตัวสำหรับการทดสอบรอบสาม ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในสนามสอบ ตอนจบลงด้วยฉากที่นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระรู้สึกตื่นเต้นและมั่นใจ หากคุณต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนถัดไป ตอนที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ โปรดแจ้งมาครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม ได้เลย นี่คือการสปอยตอนที่ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ของ นารูโตะ ในรูปแบบละเอียดทีละเหตุการณ์เพื่อให้คุณเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ สี่สิบเอ็ด การประกาศการทดสอบรอบ สาม เริ่มต้นตอนการรวมตัวของผู้เข้าสอบ ผู้เข้าสอบที่ผ่านการทดสอบรอบสองรวมถึงทีมเจ็ดมาถึงหอคอยกลางป่าและรวมตัวกันในห้องโถงใหญ่ อิบิกิ อิบิคิเมริโน และฮายาเตะ เฮเกคาว ปรากฏตัวเพื่ออธิบายรายละเอียดของการทดสอบรอบสาม การประกาศการทดสอบรอบสาม อิบิกิประกาศว่าการทดสอบรอบสามจะเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในสนามสอบ เพื่อประเมินความสามารถในการต่อสู้โดยตรง ฮายาเตะอธิบายว่าผู้เข้าสอบทุกคนจะต้องจับฉลากเพื่อจับคู่ต่อสู้ ฉากจบตอนการจับฉลาก นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระจับฉลากเพื่อจับคู่ต่อสู้ นารูโตะจับฉลากได้เจอเนจิ นิจิเฮอากะ ซาสึเกะจับฉลากได้เจอกาอาระ กอเรและซาคุระจับฉลากได้เจออินุจิ อิโนยามโนะ ตอนที่ สี่สิบสอง การเตรียมตัวสำหรับการทดสอบรอบสาม เริ่มต้นตอนการฝึกฝน นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระเริ่มฝึกฝนเพื่อเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ในสนามสอบ นารูโตะฝึกฝน เงาลวงตา Shadow Clone Jutsu และพยายามปรับปรุงเทคนิคใหม่ๆ การฝึกฝนของซาสึเกะ คาคาชิฝึกสอนซาสึเกะเกี่ยวกับการใช้ชอริงกอนและชิดอรี พันนก ซาสึเกะพยายามควบคุมพลังจากคำสาปแห่งแมงมุม Curse of Heaven เพื่อไม่ให้มันครอบงำเขา ฉากจบตอน การเตรียมตัวของซาคุระ ซาคุระฝึกฝนการควบคุมพลังชีวิต Chakra Control และการใช้พลังโจมตี เธอพยายามเพิ่มความมั่นใจในตัวเองเพื่อเผชิญหน้ากับอินุจิ ตอนที่ สี่สิบสาม การต่อสู้ระหว่างนารูโตะและเนจิ เริ่มต้นตอน การเริ่มต้นการต่อสู้ การทดสอบรอบสามเริ่มต้นขึ้นโดยคู่แรกที่ต่อสู้คือนารูโตะและเนจิ เนจิแสดงออกถึงความมั่นใจและบอกว่าชะตากรรมของแกถูกกำหนดไว้แล้ว การต่อสู้ครั้งแรก เนจิใช้เบียคุเกินสายตาพิเศษของตระกูลฮิวกะและ Gentle Fist หมัดอ่อนโยนเพื่อโจมตีจุดสำคัญในร่างกายนารูโตะ นารูโตะพยายามใช้เงาลวงตาเพื่อล่อเนจิแต่ถูกอ่านเกมได้อย่างแม่นยำ พลังของนารูโตะ นารูโตะปลดปล่อยพลังของคิวอไบเก้าหางออกมาเพื่อต่อสู้กับเนจิ เขาใช้พลังนี้เพื่อสร้าง Shadow Clone จำนวนมากและโจมตีเนจิอย่างดุเดือด ฉากจบตอนชัยชนะของนารูโตะ นารูโตะสามารถเอาชนะเนจิได้สำเร็จโดยใช้พลังและความมุ่งมั่นของเขา เนจิยอมรับความพ่ายแพ้และเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวเอง ตอนที่ สี่สิบสี่ การต่อสู้ระหว่างซาสึเกะและกาอาระ เริ่มต้นตอนการเผชิญหน้า คู่ต่อสู้ถัดไปคือซาสึเกะและกาอาระ กาอาระแสดงออกถึงความเย็นชาและบอกว่าข้าจะฆ่าเจ้าในสนามสอบนี้ การต่อสู้ครั้งแรก ซาสึเกะใช้ชริงกอนและชิโดริเพื่อโจมตีกาอาระ กาอาระใช้ทรายของเขาเพื่อป้องกันตัวและตอบโต้อย่างรุนแรง พลังของกาอาระ กาอาระเผยให้เห็นว่าเขามีชุคอคุปีศาจแรคคูนหนึ่งหางอยู่ในตัว ทรายของเขาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและทำลายล้างทุกอย่างรอบตัว ฉากจบตอนการถอนตัวของโอโรจิมารุ โอโรจิมารุเริ่มโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะพร้อมกับกองกำลังจากหมู่บ้านเสียงซาวิลเลจ การทดสอบชูนินถูกยกเลิกชั่วคราวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ ตอนที่ สี่สิบห้า การโจมตีของโอโรจิมารุ เริ่มต้นตอนการบุกโจมตีหมู่บ้าน โอโรจิมารุนำกองกำลังจากหมู่บ้านเสียงซาวิลเลจและหมู่บ้านทรายแซนวิลเลจเข้าโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะ เป้าหมายของเขาคือการจับตัวโฮคาเงะรุ่นที่สามฮิรุเซนซารุโทบิ การต่อสู้ของนินจาโคโนฮะ นินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะรวมตัวกันเพื่อปกป้องหมู่บ้าน อิรุกะไฮเรเคอร์คาคาชิ เคคอชี และนินจาคนอื่นๆพยายามหยุดกองกำลังศัตรู ฉากจบตอนการเผชิญหน้ากับโฮคาเงะ โอโรจิมารุเผชิญหน้ากับโฮคาเงะรุ่นที่สามในสนามรอบอ พวกเขาเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยใช้เทคนิคเอโดเทนเซการฟื้นคืนชีพจากความตาย ตอนที่ สี่สิบหก การต่อสู้ระหว่างโฮคาเงะและโอโรจิมารุ เริ่มต้นตอนการใช้เอโดเทนเซ โอโรจิมารุใช้เอโดเทนเซเพื่อฟื้นคืนชีพนินจาในตำนานเช่นโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง โฮคาเงะรุ่นที่สามต้องต่อสู้กับอดีตโฮคาเงะทั้งสองคนที่ถูกควบคุมโดยโอโรจิมารุ การต่อสู้ครั้งใหญ่ โฮคาเงะรุ่นที่สามใช้เทคนิค Five Elements Seal ผนึกธาตุทั้งห้าเพื่อหยุดเอโดเทนเซของโอโรจิมารุ การต่อสู้กลายเป็นการดวลจักระที่ยาวนานและดุเดือด ฉากจบตอนการเสียสละของโฮคาเงะ โฮคาเงะรุ่นที่สามใช้เทคนิค Reaper Death Seal ผนึกแห่งยมทูตเพื่อปิดผนึกวิญญาณของโอโรจิมารุ เขาเสียชีวิตหลังจากการต่อสู้โดยทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่าหมู่บ้านโคโนฮะจะต้องแข็งแกร่งต่อไป ตอนที่ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบ การสู้รบและการฟื้นฟูหมู่บ้าน ตอนที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ การต่อสู้ในหมู่บ้าน นินจาโคโนฮะรวมตัวกันเพื่อหยุดกองกำลังศัตรู นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระช่วยกันต่อสู้กับศัตรูในหมู่บ้าน ตอนที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า การเผชิญหน้ากับกาอาระ นารูโตะเผชิญหน้ากับกาอาระที่พยายามใช้พลังของชุคอคุเพื่อทำลายหมู่บ้าน นารูโตะใช้พลังของคิวอไบเพื่อต่อสู้กับกาอาระและเอาชนะเขาได้สำเร็จ ตอนที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบ การฟื้นฟูหมู่บ้าน หมู่บ้านโคโนฮะเริ่มฟื้นฟูหลังจากการโจมตีของโอโรจิมารุ นารูโตะ ซาสึเกะ และซาคุระได้รับการยกย่องในฐานะฮีโร่ของหมู่บ้าน หากคุณต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนถัดไป ตอนที่ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ โปรดแจ้งมาครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม